แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกระอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
รอครับ
คือมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นตัวเขาอ่ะก็ลองดูก็ได้
มีสุ่มเสี่ยงนะครับ
ลองถาม เผื่อว่าได้
นะครับหมอชุบนะ
แต่อันนี้ อันนี้พื้นที่สุ่มเสี่ยงนี่หว่า
กันหมดเลย
ฉีดยาไหมครับ
อะไรวะ
เสี่ยงนะครับ
เราได้กี่วะ
อันนี้ก็สุ่มเสี่ยงนี่
ใช่ผมเคยเป็นไหมผมเคยเป็นผมเคยตายที่ตึกปูนอ่ะที่ที่
มีคนจกปะ
ไม่มีพี่ไม่มีเลย ไม่ผมคนเดียวเลยแบบ เรียกว่าไงแบบ ตกมาตายแบบในตัวก็ไม่มีปูนแต่โดนสุ่มเสี่ยงแค่นั้นแหละ ล่างวงแดง
ไม่น่าได้นะพี่ ลืมใส่มา คือขอพูดกับเพื่อนน่าจะได้แต่ขอพูดในเรื่องสตอรี่ไม่น่าได้ปะ
ลงลงลงเลยครับ
เดี๋ยวบอสมันต่อยเซต้าครับไม่เป็นไรให้มันโดนจับดีครับ ได้กัน
อยากรู้ชื่อ
อ่าอ่าอ่า เจลาแล้วก็
ตำรวจต้องจับครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ไม่ยอมนะไม่ยอม
มันขโมยรถครับมันขโมยรถเนี่ย
ขโมยรถ
คันเหลืองเนี่ยคันเนี่ยใช่ใช่แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ไม่มีหลักฐานว่ามันนั่งรถ
ขอหน้าสอนอหน่อยพี่
อี ไม่มีหลักฐานแม่งนั่งในรถปะเนี่ย
เขาเขาทะเลาะวิวาทกันอะ
ทำทรงเหลี่ยมโดนเองซะไอ้เหี้ย
สักครู่นะครับ เดี๋ยว ผู้ใหญ่มา
ได้ครับได้ครับ
ผู้ใหญ่มา
อยากได้เป็นยศใหญ่ๆเลยครับตอนนี้
เขาพยายามขโมยรถใช่ไหมครับ
ได้ครับขโมยไปแล้วด้วยครับ
แล้วมองไทยเขานั่งในรถปะ นั่นแหละนะครับ
สักครู่นะครับ
ไอ้เหี้ย ดีนะกด X ทัน
ไม่มีเลยครับ ไม่นี่ไง
ไม่ได้แหกปากที่เขาโพสต์ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับพี่ร
สวัสดีครับ
ทำร้ายร่างกายก็ได้ครับเมื่อกี้ ขโมยรถก็ได้เหรอครับตำรวจ
ไม่ได้หรอก
เมื่อกี้เขาก็ต่อยตำรวจ
ได้หรอ
ถูกปะล่ะ
เห็นเห็นเห็นอยู่ครับ
เออ
โอเคครับ
ต่อต้านต่อตาเจ้าหน้าที่อ่ะ
อ๋อก็คือเขาพยายามขโมยใช่ไหมแล้วเขาลงมาต่อยเลยเหรอ
พอเขาเขาไม่ได้ครับพอเขาไม่ได้เขาก็นี่จะต่อยแม่งดีกว่า เขาหมั่นไส้ครับเพราะว่าผมขับตามเขาแบบ เขาหมั่นไส้พวกผมเลยใจเย็นตำรวจ
ก็คือต่อยต่อยต่อยคนนี้ใช่ไหม
อย่า ใช่ครับ
ผมอะ
น้องผมเนี่ยน้องผมต่อยไม่เป็นตำรวจก็เห็นว่าไม่สนทั้งหมัดเมื่อกี้เด้งก็ไม่ออก
เป็นอ่ะ เจ็บมือเนี่ย
พี่ลำพี่
ไม่ลำ
เจ็บตรงไหน
เขาเรียก
อ๋อ
พี่เจ็บตรงไหน
พี่ลำพี่ลำ
ตำรวจก็สาระไอ้เหี้ยเราก็สาระ
ไม่ได้โดนต่อยมาเนี่ย
พี่ว่างไหม
เจ็บเจ็บเจ็บตัวเจ็บไหล่เลยนะโอ้
ไหลวากาเมะซะด้วย
โง่
งาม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 
น่ารักมากมั้ง
น่ารักอยู่หน้าสอนอ
เฮีย
ไปเยอะไหมอ่ะ
ใจเย็นน้องน้อง
สักครู่นะครับ
แบ๊กแม่งละไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เอาไม่ต้องพูด
แล้วที
ให้เขาอันนี้ไป
เขายังไม่กลัวตำรวจสักนิดแต่ดูเขาพูดเขาจ้าเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้
คนนี้เขาจะขโมยรถพวกผมครับมีตำรวจเป็นพยานนะครับคนนี้ คนนี้เป็นพยานได้
แล้วเขาทำร้ายร่างกาย
ผมผมเห็นเขายืนต่อยกันผมก็เลยเปิดบอแล้วก็
ตำรวจยืนต่อยกันอะไรเขาหัวโล้นต่อยอยู่อย่างเดียวเลย
ไม่พี่ก็เล่าตั้งแต่เริ่มก่อนเล่าแต่เริ่มเล่าแต่เริ่มให้สมองฟัง
ผมครับผมอ้าวอ่านั้นคุณคนนี้กับคนที่ต่อยกันเข้ามาก่อนครับคนที่ต่อยทะเลาะกันเข้ามาก่อน
เรียบร้อย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
กูบอกเลยโบ้พูด
ตีกัน เอาเอาคนก็ตีกัน
หน้าแก่โอ้ยพี่โจชีหน้าแก่ทุกคนหน้าแก่
โอ้คนเยอะคนเยอะ
พี่กำลังครับ
ไหนครับเนี่ยไหนครับเนี่ย
เรียบร้อย
เอฟ ซี มา พี่กำลังพี่ เอฟ ซี มา ตำรวจกัน
เฮ้ยแต่ผมติดตามพี่กระหล่ำตั้งแต่นี้เลยนะไอ ขายกระหล่ำอ่ะพี่
ใช่ครับเฮ้ยสวัสดีครับ
ผมดูตั้งแต่ตีฮิวที่บอลนะพี่
เฮ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
คือดำหมด
ดีใจที่ได้เจอพี่นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีใจเหมือนกันครับ
แต่พ่อพี่ไม่มาเหรอพี่พี่มอง
ไม่ไม่ไม่มาไม่มาครับไม่มา
พี่โนเนีย
ไม่มาครับไม่มาไม่มา พ่อผมพี่ตัดนะ
อ๋อพี่ตัดอ๋อพี่ตัดอ๋อตัดพี่แค่ตัดอะครับ
ไม่มาไม่มา
แล้วพี่ต้องใส่กระป๋องไม่เป็นไรพี่ไปใส่กระป๋องเบียร์เขาอะพี่
เก็บไปได้กูครับมันยังไม่ถึง
อ๋อเก็บไว้ได้โอ้ยโอเคครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเก่าพี่เลยฮอต
เฮ้ย
ใช่เหรอเฮ้ยตึงตึงครับชื่อนี้มีแต่มีแต่คนหล่อ
ใช่ใช่สมัยพี่ขับรถรถโลไปชนรถของพี่พาโบอะ
โหดูถึงตอนนั้นแสดงว่านานมากเลยนะ
ดีรุ่นใหญ่อีกแล้ว
กี่ปีแล้วนะครับบอสอันนั้น
สามได้ครับสามได้
พี่ก่อนเป็นรุ่นใหญ่อีกแล้ว
ครับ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 
สองสามหนึ่งสาม
อันอันนี้พี่ถนนป่ะฮะ
เฮ้ย
ครับใช่ค่ะ
โอเคครับ
อ่าไม่ไม่
ครับพี่ผมติดตามทุกคนครับพี่
อันนี้พอรู้ไหมครับ
อันนี้อันนี้ผมตามตั้งแต่เคสเรื่องแรกเลยพี่
อ๋อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับ
พี่ลีนครับพี่ลีนพี่ลีน
อ๋อพี่ลีนใช่ไหมผมตั้งแต่ติดตามตั้งแต่
อ๋อมีเสียงด้วย
เหนือเหนือเหนือสมุทรอะพี่
อ๋อ
อ๋อ
แต่เขามาด้วยนะพี่จะเฮฮานี้นะพี่
ผมจะมาอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ชวนน้องครับไม่ได้ชวนลูกผมลูกผมติดธุระเยอะครับคุณ
อ๋อ
แต่พี่เนี่ยล่าสุดผมก็เล่นด้วยอยู่เล่นไปเล่นแวะเล่นกับแกอยู่พี่เนี่ย
ล่าสุดผมเห็น
สเต็กนะไปหาซื้อสเต็ก
ตลาดไทยอะไปช้อปปิ้ง
มีข้าวพี่
ลองดู
ผมติดตามพี่ตั้งแต่นี่เลยนะอยู่บีจีอ่ะพี่ไป
ได้เหรอครับ
ไปตีหิ้วก่อนตีหิ้วแล้วก็ไปนี่อะไรนะพี่
ไปแบดกาย
แบดกายพี่บีจีใช่
หรือ
ใช่ครับใช่ใช่
ตอนโดนอุ้มอะครับตอนโดนอุ้ม
ใช่ใช่ใช่
โดนอุ้ม
แล้วก็นี่พี่แล้วก็พี่ไปเอเธน่านี่ไปไปช่วยไอ้ตีนี่นี่
อ๋อ
ไทเดนเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
ยุทธปลาฉลาม
ครับครับ
เอ่อรบกวนไปในสอนอนนะครับ
ฮะ
ให้การให้การให้การไปให้การไปให้
โดนหามปะเนี่ย
การ
ตามตามมาเลยครับเอาเมื่อกี้ใครอยู่ในเหตุการณ์มามาก็ได้ครับเนี่ยคนนี้ด้วย
ผมครับ
ผมครับผมอยู่ครับผมอยู่